เดี๋ยวเราไปจุดธูปนะครับ
ครับผม
รูปด้วยลูก
หมด หมดเลย
วัดเลยลูกวัด
ถวายเลยไหมว่าจะขอศีลก่อน
ขอศีลก่อน
ขอศีลก่อนเนาะ มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลักขณัตถายะ
ลัคนาถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลักขณัตถายะ
ลัคนาถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
ลักขณัตถายะ
ลัคนาถายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อานะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย อ่ะจับสังฆทาน
ไปด้วยกัน
ไหนที่เบาๆก็ลงไปจับข้างล่างก็ได้ อืม อ่ะจับ จับหนังสือธรรมะเลยก็ได้ท่านจับไปก่อนเดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อน ลากมานี้ จับคนละอันอืม
อ่ะปินถือ
เออ
ปินถือตรงนี้เลยปินถือตรงนี้เลย
เออจับไว้ตรงนั้นแหละ
อ่ะปินถือตรงนี้เลย
วางลงก็ได้มันจะได้ไม่หนักเออวางลงแล้วก็จับไป อ่ะพนมมือ พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อ่ะจับไป จับได้ปิ้น
ครับ
จับไปนั่นแหละ
เอาได้ครับ
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สปริวารานิ
สปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆร ตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
พี่ป้าน้าอา
พี่ป้าน้าอา
ลูกหลานญาติมิตร
ลูกหลานญาติมิตร
ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว
ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
ได้เสวยผลบุญ
ได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้วในวันนี้
ได้กระทำแล้วในวันนี้
หากท่านตกทุกข์
หากท่านตกทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์
หากท่านมีสุข
หากท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดเข้าถึง
ตลอดเข้าถึง
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ทุกทุกท่านด้วยเทอญ
ทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ โอเคตั้ง ไป โอเคนี่แหละผมบอกเลยจับ มากินจับ สาธุอ่ะปล่อยมือได้ วะติปรหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอยัญจะโคทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา ทีครัตตังหิตายัสสะฐานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอยังนิทัสสิโต เปตานปูชาจกตาอุราราภรัญจภิกขูนมนุปทินนังตุมเหหิ ปุญญังปะสุตังอนัปปกันติอายุโทภลโททีโรวันนโทปฏิภาณโท สุขาสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจจติอายุงทัตตวาพลังวันนัง สุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยสวาโหติยัตถยัตถุปปัชชติติ ภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต อาสาธุ ค้าขายร่ำรวยกันเนอะ เวลาเวลา